เสริมสวยน้องแซมซาลอนนะครับ
ครับ ขายครับ
ตลาด สุขประชาใช่ไหมลูก
ประชา
มาร์เก็ต
มาร์เก็ต
เคหะฉลองกรุง
นี่หักฉลองกรุง
วันนี้ลูกค้าแน่นร้านเลยนะครับ ลูกค้าต้องจอง ต้องจองช่างล่วงหน้านะฮะ
แล้วเอาไอ้นี่มาแช่ด้วยไหม
ก็ขอบคุณสำหรับวันนี้มีลูกค้านะครับสำหรับ ลูกค้า วี ไอ พี เลยนะฮะวันนี้ ขอบคุณมากนะครับที่มาใช้บริการนะครับน้องแซมซาลอนนะครับ ที่ตลาด สุขประชามาร์เก็ตเคหะฉลองกรุงนะครับ